แล้วปฏิกิริยาจากนานาชาติล่ะครับ คงต้องมีแน่ๆ
แน่นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะมาพยายามทำความเข้าใจกันในวันนี้ คือกลั่นกรองข้อมูลจากหลายๆ แหล่งเพื่อดูว่าจริงๆ แล้วการซ้อมรบนี้มันบอกอะไรเราบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันส่งผลต่อเสถียรภาพโลกอย่างไง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวโครงสร้างของการซ้อมรบกันก่อนเลย มีสองส่วนหลักๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ ส่วนแรกคือการซ้อมของกองกำลังนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ อันนี้ประธานาธิบดีปูตินคุมเองเลยผ่านวิดีโอลิงก์
มีแถลงการณ์ออกมาด้วยนะครับ เหมือนพลเอกคลาซิมอฟบอกว่าเป็นการซ้อมขั้นตอนอนุมัติใช้นิวเคลียร์ แล้วก็จำลองการตอบโต้การโจมตีด้วยนิวเคลียร์
ใช่ค่ะ นั่นคือส่วนของการป้องปรามระดับสูงสุด ส่วนที่ 2 คือซาปัด 2025 ที่ทำร่วมกับเบลารุส
ซาปัดนี่ก็ซ้อมกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่เหมือนปีนี้จะเล็กลงหรือเปล่าครับ
ค่ะ เล็กลงจริงเพราะรัสเซียเองก็ติดพันสงครามที่ยูเครน แต่ถึงจะเล็กลงก็ยังคงจำลองสถานการณ์สำคัญ คือการตอบโต้การโจมตี ต่อสิ่งที่เรียกว่ารัฐสหภาพก็คือรัสเซียกับเบลารุส
แต่จุดที่น่าจับตาที่สุดที่เราคุยกันตอนต้น ก็คือการที่เขาตั้งใจเอาสองส่วนนี้มาเชื่อมกันเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ คือต้องย้ำว่ามันเป็นการบูรณาการอย่างจงใจ ไม่ใช่เรื่องเกินเลย นี่คือการสาธิตให้เห็นภาพชัดๆ ของหลักนิยมที่เรียกว่าไต่ระดับเพื่อลดระดับความขัดแย้ง หรือ escalate to de-escalate
ไต่ระดับเพื่อลดระดับ หมายความว่ายังไงนะครับ
เป็นการส่งสัญญาณตรงๆ ไปที่สหรัฐ ว่ารัสเซียมีความสามารถในการตอบโต้กลับหลังถูกโจมตีก่อน หรือ second strike capability ที่ยังน่าเกรงขามอยู่นะ
ครับ อันนี้คือการส่งสัญญาณระดับบนสุด
ใช่ค่ะ